ไอ หงอยเหงานี่เพราะอะไรวะ ไอ้หนูอยากไปเที่ยวใช่ไหมเนี่ย เออหนูจริงๆ ไออยากไปเที่ยวเหรอคะลูก เว้ยจะไปเที่ยวยังไงหนูก็ตัวใหญ่ๆก็ไม่มีใครเขาอุ้มหนูได้เลยหนูก็ตัวใหญ่ๆตัวเล็กๆนี่ตัวเล็กๆก็ไม่ได้ไปเหมือนกันนะเนี่ยนะจีจี้ <laughs> เดี๋ยวรอรถเข็นมาก่อนนะลูกนะ นะได้พาไปเที่ยวทุกที่เลยใช่ไหมลูก จี้ก็อยากไปเนาะ ว้าย <laughs> ก็อยากไปเที่ยวเหมือนกัน
และร้องเพลงให้กำลังใจนางองซานซูจี แสดงจุดยืนเรียกร้องประชาธิปไตยกันในเวลา ยี่สิบ
หนูเป็นน้องยักษ์ใช่ไหมคะ เอาจะลุกมาทำไมนอนไปลูกไปนอนเอา
มีทั้งกลุ่มแรงงาน
เอาอีกแล้วส่องหน้าต่างอีกแล้ว
สนับสนุน
เขายังไม่กลับกันเลย
ท่ามกลางการวางกำลังของ
มีหน้าที่นอนทำไมไม่นอนล่ะคะลูก
ประกาศสถานการณ์
หนูจริง
การป้องกัน
ทำไมไม่นอนล่ะคะ
จึงมีการ
จะส่องหน้าต่างไปทำไมคะลูก
กิจกรรมและเดินทาง
หืม โอ้ย เป็นหมาไม่อยู่ส่วนหมานะเนี่ย นั่น หลบหนีอีกหลบไปไหนล่ะ จะหนีกล้องทำไม เป็นดาราเหรอ อ่าเอาไหนคันอะไร นั่นหนูคันอะไรหนูดูสิ เหาขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ไหนหนูคันอะไรเหาหนูขึ้นนะ
จะมาชุมนุม
พี่จี้ พี่จี้นอนสบายเลย เอาจะขู่น้องทำไมน้องมาหาเดี๋ยวลูก น้องจริงๆเข้ามาหา ขู่เขาทำไมล่ะคะลูก
ข้างชาวเมียนมา
เอาจริงๆอะไร ฮะ อะไร เอาหนีเอาหนี หนีไปไหนเอาหนีไปไหนหนีก็จะตามเนี่ย งั้นไปกันนะไม่ถ่ายหนูแล้ว ไม่ถ่ายหนูแล้ว